คุณรู้หรือไม่ว่า
บริการสาธารณะของรัฐนั้นคืออะไร
สวัสดีครับ กับผมนายสุทธินันท์ก้องหลุยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมฤทัยเขตพงศ์ค่ะ ค่ะวันนี้พวกเราพามาทำความรู้จักกับคำว่าบริการสาธารณะของรัฐนั้นคืออะไร ถ้าพร้อมแล้ว
เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ภารกิจของรัฐในการจัดทำบริการสาธารณะนะคะ เมื่อสังคมพัฒนาขึ้น ย่อมส่งผลให้สมาชิกในสังคมมากขึ้นและหลากหลายขึ้น ส่งผลให้รัฐต้องขยายขอบเขตภารกิจในการจัดทำบริการสาธารณะให้กว้างขวางออกไปนะคะ จากภารกิจในการรักษาความสงบเรียบร้อยและดูแลรักษาความปลอดภัย ไปสู่ภารกิจในการจัดทำบริการสาธารณะนะคะ เช่น การจัดระบบการศึกษา การรักษาพยาบาล การจัดทำสาธารณูปโภคและสาธารณูปการต่างๆนะคะ เพื่อให้ประเทศมีความเจริญก้าวหน้า และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้สูงขึ้นนะคะ เรียกว่าภารกิจในการจัดทำบริการสาธารณะของรัฐนะคะ และในประเทศไทยจะเรียกว่าภารกิจลำดับรองค่ะ
ภารกิจของรัฐด้านการจัดทำบริการสาธารณะคือ การส่งเสริมสวัสดิภาพตลอดจนการกระจายความมั่งคั่งไปยังประชาชนกลุ่มต่างๆ เพื่อให้เกิดความยุติธรรมในสังคมและประชาชนอยู่ดีกินดี รัฐส่งเสริมสวัสดิภาพทั้งด้านร่างกายและจิตใจ รัฐประกันเงื่อนไข การครองชีพขั้นต่ำของของประชาชนทุกคน เช่น การรักษาพยาบาล การพักผ่อนหย่อนใจ การให้บริการการศึกษา ต่างจากภารกิจของรัฐด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง คือการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองนั้น ส่วนมากนะคะจะมีลักษณะเป็นการห้ามค่ะ และก็มีการเอ่อจำกัดเสรีภาพค่ะ จึงทำให้บริการสาธารณะมีลักษณะดังนี้
หนึ่ง ต้องเป็นกิจกรรมเพื่อประโยชน์สาธารณะ ซึ่งผู้บัญญัติกฎหมายกำหนดหรือศาลเห็นว่าเป็นประโยชน์สาธารณะจริง กิจกรรมเหล่านี้มีความหลากหลายมากมาย ตั้งแต่ การจัดการศึกษา การทำถนนหนทาง ไฟฟ้า ประปา โทรศัพท์ เมื่อเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะ การบริการสาธารณะอาจขาดทุนได้เสมอ เพราะวัตถุประสงค์ทางเงินทองหรือกำไรไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักในการบริการสาธารณะโดยเอกชน การดูว่าการใดเป็นการบริการสาธารณะหรือไม่ย่อมเป็นไปตามกฎหมาย คือกฎหมายกำหนดให้หน่วยงานของรัฐต้องทำ ก็ถือว่ารัฐสภาเป็นตัวแทนของประชาชนในการแสดงเจตนา ในการแสดงเจตนาว่าเป็นประโยชน์สาธารณะ
บริการสาธารณะนะคะ ถ้ามิได้ออกกฎหมายโดยรัฐสภา ศาลปกครองจะพิเคราะห์ถึงลักษณะของกิจกรรมนั้นว่า รัฐหรือหน่วยงานของรัฐจัดทำขึ้นเพื่อประโยชน์ส่วนรวมหรือไม่ค่ะ ถ้าเป็นการจัดทำขึ้นเพื่อสนองความต้องการของคนส่วนมากก็ถือว่าเป็นบริการสาธารณะ สองนะคะ กิจกรรมที่จัดทำขึ้นจะต้องอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของฝ่ายปกครองโดยตรง เช่น การจัดทำด้วยตนเอง อาทิ กรมสามัญทำโรงเรียนประถมศึกษา มัธยม กรมการสร้างทาง หรือให้ผู้อื่นเป็นคนจัดทำค่ะ แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของฝ่ายปกครองโดยตรง เช่น บริการสาธารณะค่ะ
ต่อไปนะคะคือหลักการพื้นฐานในการจัดทำบริการสาธารณะนะคะ โดยได้แนวคิดมาจากหลุยส์ ลอแรนนะคะ แห่งสำนักความคิดทางกฎหมายนะคะ ซึ่งจะให้หลักการพื้นฐานนะคะ ในการจัดทำบริการสาธารณะทุกประเภทนะคะ ไว้สามประการได้แก่ประการแรกนะคะ คือหลักความต่อเนื่องสม่ำเสมอของบริการสาธารณะนะคะ ซึ่งหลักความต่อเนื่องนะคะ จะไม่มีรูปแบบเฉพาะว่ามีลักษณะเช่นไรนะคะ ขึ้นอยู่กับบริการสาธารณะบางประเภทนะคะ โดยการบริการสาธารณะบางประเภทก็ต้องให้บริการถาวรนะคะ เช่น การรักษาพยาบาลที่ต้องให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ แต่การบริการสาธารณะบางประเภทก็ไม่จำเป็นต้องเป็นการถาวรนะคะ เช่น พิพิธภัณฑ์ที่มีการกำหนดเวลาเปิดปิดนะคะ โดยบริการสาธารณะนะคะ เป็นภารกิจเป็นกิจการที่สำคัญอย่างมากต่อประชาชนนะคะ เพราะถ้าประชาชนไม่ได้รับบริการหยุดชะงักลง ก็จะทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะคะ เช่นการให้บริการไฟฟ้า ประปา หรือขนส่งมวลชนนะคะ ที่จะต้องให้การบริการตลอดเวลา ถ้ามีการหยุดชะงักก็จะก่อความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนนะคะ นอกจากนี้นะคะ ความต่อเนื่องนะคะ ยังส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติส่วนราชการของบุคลากรภาครัฐ และสัญญาทางปกครองด้วยค่ะ ซึ่งมีผลดังนี้นะคะ คือ หนึ่ง การมีผลต่อการปฏิบัติส่วนราชการคือก่อให้เกิดการระบบรักษาราชการแทนนะคะ คือการที่เจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจในการปฏิบัติหน้าที่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อื่นนะคะ มารักษาปฏิบัติหน้าที่แทนนะคะ ซึ่งในฐานะผู้แทนรักษาราชการนะคะ ต่อมานะคะ การมีผลต่อบุคลากรภาครัฐ ถ้าเป็นระบบกฎหมายไทยนะคะ ก็จะห้ามมิให้พนักงานนะคะ ที่เป็น ลูกจ้างราชการพนักงานวิสาหกิจนะคะ หรือข้าราชการนะคะ นัดหยุดลางานนะคะ แต่ถ้าเป็นระบบกฎหมายของต่างประเทศในบางประเทศ เช่น ฝรั่งเศสนะคะ ก็จะมีการให้เจ้าหน้าที่นะคะ ลาหยุดล่วงหน้านะคะ เพื่อที่ฝ่ายปกครองจะได้มีการแก้ไขปัญหานะคะ ในส่วนนั้นล่วงหน้าค่ะ ต่อมานะคะ การมีผลต่อการ การมีผลต่อสัญญาปกครองนะคะ คือการที่ก่อให้เกิดหลักกฎหมายที่เกี่ยวกับสัญญาทางปกครองที่มีลักษณะเฉพาะนะคะ แตกต่างจากกฎหมายแพ่ง อาทิเช่น การที่คู่สัญญาฝ่ายปกครองนะคะ เป็นผู้ผิดสัญญา แล้วคู่สัญญาฝ่ายเอกชนนะคะ จะนำหลักกฎหมายของสัญญาต่างตอบแทนนะคะ มาบังคับใช้แทนกันไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสัญญากฎหมายนะคะ ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดการทำบริการสาธารณะนะคะ เพราะเนื่องจากประชาชนนะคะ ต้องได้รับการบริการสาธารณะนั้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
สองนะคะ หลักความเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หมายถึง การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบริการสาธารณะให้มีความทันสมัย และตรงถูกต้องตรงความต้องการของประชาชนมากขึ้น ข้าราชการหรือพนักงานของรัฐนะคะ ต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลง สถานะของตนตามกฎหมาย แม้จะทำให้ตนต้องเสียสิทธิ์หรือเสียประโยชน์ไปจากกฎหมายฉบับเดิมนะคะ แล้วก็หลักปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงของบริการสาธารณะนะคะ จะให้สิทธิ์แก่รัฐในการแก้ไขสัญญาสัมปทาน เมื่อเกิดความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขนะคะ เพื่อรักษาประโยชน์ของสาธารณะไว้ เช่น การถอนคืนสัมปทาน เพื่อซื้อก่อนสิ้นอายุสัมปทานค่ะ
ในส่วนที่ สาม หลักความเสมอภาค ในฝรั่งเศส หลักความเสมอภาคเป็นหลักที่มาจากความเสมอภาคทางด้านกฎหมาย ซึ่งได้บัญญัติไว้ในคำประกาศสิทธิมนุษยชนและพลเมือง ลงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เป็นการรับรองพื้นฐานในสิทธิของความเสมอภาคทางด้านกฎหมาย หมายถึงความเสมอภาคทางด้านสภาพของผู้ใช้บริการ และความเสมอภาคของคู่สัญญา ในส่วนของหลักความเสมอภาคที่มีต่อการบริการสาธารณะ ส่วนหนึ่งมาจากแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุด ซึ่งมีการวางหลักและมีทฤษฎีขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นแนวปฏิบัติของรัฐ ภายใต้ข้อกำหนดของกฎหมายเอกชน บุคคลมีสิทธิ์ที่จะได้รับความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่มีการแบ่งฐานะ และค่าและการกำหนดค่าบริการ ทุกคนก็มีสิทธิเท่าเทียมกันเช่นกันค่ะ
ในส่วนการยกตัวอย่างบริการสาธารณะนั้นนะครับ กลุ่มกับผมได้ยกมาหนึ่งโครงการ คือโครงการระบบระบายน้ำปากปริง จะนะจังหวัดสงขลาครับ ซึ่งโครงการดังกล่าวนั้นนะครับ ได้มีรัฐเป็นผู้จัดทำและผู้ที่จัดทำคือสำนักงานชลประทานขนาดใหญ่ ที่ สิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาแหล่งน้ำกรมชลประทานครับ
ครับ ในส่วนความสำคัญของโครงการระบบระบายน้ำปากปริงจะนะจังหวัดสงขลานะครับ มีความสำคัญดังนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยในการระบายน้ำ ในเขต อำเภอจะนะและเขตอำเภอนาทวีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตเทศบาลตำบลจะนะและเขตเทศบาลตำบลนาทวีนะครับ พื้นที่ของโครงการชลประทานปากปริงและ โครงการชลประทานคลองจะนะ ครอบคลุมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร
ครับ ต่อมาข้อสองนะครับ ลดระยะเวลาน้ำท่วมขังไม่ให้เกินหนึ่งวันในพื้นที่ชุมชนนะครับ และไม่ให้เกินสามวันในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ ส่วนข้อสามนะครับ เพิ่มพื้นที่แหล่งน้ำสำหรับการเกษตร การอุปโภคบริโภค ในพื้นที่โครงการและพื้นที่ใกล้เคียงครับ
ครับ บริการสาธารณะดังกล่าวเกี่ยวข้องในด้านหลักความต่อเนื่อง ซึ่งได้กระทำมาในปี พศสองห้าห้าสอง ถึง สองห้าหกศูนย์ และ ถ้า ไม่กระทำต่อไปเรื่อยๆ ประชาชนจะประสบปัญหาน้ำขังและน้ำท่วมเช่นเดิมครับ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้
หากผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ